แจ้งทำงานได้ แค่นั้นในหลักการของศาสนา
คือไม่ห้าม
วันศุกร์ให้ทำอะไรก่อนนะครับ
คือภารกิจอย่างอื่นนี่คือยังไงอ่ะ กรีดยางอันนี้เขาไม่ได้ห้ามแต่ต้องให้ทันละหมาด เวลาละหมาดเที่ยงนะละหมาดจุมอะห์ละหมาดใหญ่ก็
อะไรสุรี
ต้องให้ได้ละหมาดทุกคน บอกต่อวันศุกร์เฉพาะวันศุกร์ วันศุกร์เป็นวันใหญ่ของวิธีการละหมาดคือมาชุมนุมมาชุมชน มาประชุมเต็มที่ มัสยิด แล้วก็มีข่าวอะไรก็ให้บอกต่อคือว่ากิตบะห์ในละหมาดนั้นพออ่านกิตบะห์นี่หนึ่งก็เราเอาสารคดีในบ้านเรา สมมุติว่า วัยรุ่น ชอบเล่นการพนันหรือว่ากระท่อม หรือว่า สิ่งที่มึนเมา ต้องมาที่แจ้งให้เขาทราบ เพราะว่ารวบรวมในวันนี้ แต่หลังจากนั้นจะทำงานอะไรก็ได้ค้าขายเปิดร้านเปิดอะไรได้ตลอด แต่จะมาห้าม วิธีนี้ผมก็ไม่เข้าใจแล้วก็ ยังไงครับ ก็ ชาวบ้านมันเดือดร้อนเหมือนกัน
สรุปว่าตามหลักคำสอนแล้วเนี่ย วันศุกร์ไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามให้ ทำกิจกรรมอื่นๆแต่บังคับอย่างเดียวก็คือจะต้องไปละหมาดให้ได้ทุกคน ถูกไหมครับแต่ที่เหลือเนี่ยจะไปกรีดยางไปทำสวนเปิดร้านค้าอะไรก็ได้ ใช่ไหม
ก็ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วไม่ได้ผิดหลัก
ได้อยู่แล้ว คือไม่ผิดหลักเพราะว่าจะให้ ส่วนมากก็ถ้าเป็นผู้ชายต้องให้ทันละหมาด เพราะว่าละหมาดวันศุกร์เขาจะไม่ให้ขาด นั่นเนี่ยแค่
แล้วถ้ามีความจำเป็นจริงๆนะครับมาไม่ทัน จะทำ
มาไม่ทัน
สมมติว่าจะประกอบอาชีพกรีดยางแล้วลงมาละหมาดไม่ทัน
อ๋อคือว่าถ้าขาดไป3 เดือน3 อาทิตย์ต่อละหมาดจุมอะห์นี่ไม่ได้ ในความจำเป็นแรกมันก็คือว่าอร่วยกัน วิธีละหมาด ถ้าขาดไป3 ครั้งนี่คือตกในความเขาเรียกอะไรนะ
นรกตกนรกเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ คือคำ สิ่งที่คำต้องห้าม
อืมและประเด็นต่อไปโต๊ะอีแมเนี่ยรู้สึกไงกับไอ้คนที่มันมาปล่อยข่าวโดยเอาคำสอนของพระศาสดาเนี่ยมาอ้างว่า ท่านสอนว่าอย่างนี้ห้ามอย่างนี้ เนี่ยรู้สึกยังไงกับไอ้คนที่มันเอาคำสอนมาบิดเบือนมาหลอกมอมหลอกประชาชน รู้สึกไง
ว่าห้ามออกจากบ้านเลยในวันศุกร์
ก็รู้สึกหนักใจเหมือนกันนะ ส่วนมากชาวบ้านก็ คนที่มีก็ไม่เป็นไรแต่คนที่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีคือไม่มีจะกิน
ทำมาหากินไม่มีจะกิน
คือต้องทำมาหากินเช้ากินเช้ากินหาเช้ากินค่ำ
มันทำมา ใช่ใช่
ถ้ามาหยุดวันศุกร์อีกก็เดือดร้อน
คือใช่ คือวันศุกร์เช้าเช้าก็ออกไปกรีดยางอะไรใช่ไหมแต่ส่วนมากก็จะทันเวลาละหมาดอะไร
อืม สรุปว่าการที่เขาออกมาขู่อย่างเงี้ยเนี่ยรู้สึกว่าเราเดือดร้อนใช่ไหมครับ
ก็ไปแนวทางนั้น ก็ส่วนมากก็ คนเราไม่ใช่พร้อมทุกอย่างหรอกใช่ไหมจะค้าขายอย่างนี้หาทำมาหากิน
แล้วหมู่บ้านเรานี่มีไหมยังครับแนวนี้
ไม่มี
หรือเป็นแต่ข่าวลือ
วันศุกร์เรายังทำงานกันอยู่ไหมบ้านเรา
มีเขาเลย ทำงานอยู่ทำงาน
ก็ยังไปกรีดยางกันอยู่ร้านขายของก็ยังขายกันอยู่
ก็ เปิดอยู่
ใช้วิถีชีวิตตามปกติ
ตามปกติ
ที่ บ้านอาแยงหมู่3
หมู่สาม
ตำบลศรีสาครนี้ ตัวแม่ชื่ออะไรนะครับ
คือไฟซอน
ไฟซอนนามสกุล
มีเด็ก
บือเดงเหรอครับอ๋อเป็นโต๊ะอิหม่ามประจำ
ประจัน
มัสยิด
อิติซอน
อิติซอ อิติซอม เป็นมัสยิดประจำหมู่บ้านของที่นี่นะครับ
แล้วอย่างวันเมื่อวานที่ผ่านมาครับได้มีพูดกันถึงเรื่องนี้ไหมครับวันที่ละหมาดใหญ่เมื่อวาน ได้
ไม่ได้พูด
ชาวบ้านได้คุยกันถึงเรื่องนี้ไหมว่าเอ้ยเรา
ไม่ได้คุย ก็ได้ยินเขาลือนี่ก็เขา ถ้าจะคุยในสถานะใหญ่อย่างนี้คือต้องชัดเจน คือเราเปิดเผยอย่างนี้ก็ถ้าไปบอกเอ้าเขาห้ามอย่างนี้เราก็ไม่รู้จุดไหนจะไปห้ามใช่ไหม
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาลือ
ไม่รู้ใครเป็นใครเราจะไปคุยในฐานะผมเป็นโต๊ะจะไปบอกเขาอย่างนี้ไม่ได้
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
อืม
ใช่
แต่ถ้าคุยกันตามร้านน้ำชาอะไรมีบ้าง
อืม
อันนั้นต้องมีบ้างแต่เราจะเอาหลักประเด็นจริงๆยังไม่รู้ใครเป็นใคร
อืม
นะสรุปว่าเขาลือ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อย
แล้ว
ไม่รู้ใครเป็นใคร
แล้วข่าวลือนี้ได้มีใครแบบชาวบ้านมาถามหาถึงโต๊ะอิหม่ามบ้างไหม
ไม่มีเลยเงียบเลยไม่ได้ถามใครไม่ได้มาถามผมเลย
ยังไม่มี แสดงว่าข่าวนี้ยังมาไม่ถึงบ้านนี้ยังไม่มีใครมาปล่อยกระแสที่บ้านนี้ ใช่ไหม
ใช่แต่ได้ยิงออกจากไปกาวีเนี่ยกรกาวีก็ได้ยิงว่าโอ้วันศุกร์เขาห้าม
อืม
ค้าขายแค่นั้นก็กลับ ไม่ ถึงขั้นตอนที่
ร้านขายขนมขายน้ำมันขายอะไรของเรานี่ก็ยังเปิดตามปกติอยู่ไหมเมื่อวานเปิดนะครับ
เปิด เปิด บ้าง
มันลำบากแน่ละผมว่าถ้าหากว่าวันศุกร์ โรงพยาบาลปิดร้านนู้นปิดร้านกับข้าวปิดแล้วจะกินอะไรใครเจ็บป่วยทำยังไง
อืม อ่า คิดอะไร
ใช่ไหม
มัน <coughs> หนักใจใช่ไหม
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือปกติแล้ววันศุกร์เนี่ยก็ละหมาดใหญ่อยู่แล้วแต่เราก็คือยังทำงานอะไรได้ปกติไม่ได้รู้สึกว่ามัน
ละหมาดใหญ่ ทำงาน
กวนกับชีวิตใช่ไหมครับคือหมายว่าก็สามารถที่จะทำงานไปได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะไปละหมาดตามหลักของศาสนาได้
ครับ แต่ออกไปก็ต้องทานให้ทันละหมาด
อืม
ชาวบ้านเราเขารู้อยู่แล้วว่าประมาณ บ่ายเที่ยงนี่ก็
ต้องมาให้ทัน
จะต้องเลิกจะต้องเลิกพิธีทุกอย่างละ
พิธีละหมาด ต้องเลิกประมาณ4 โมงเช้านี่เสร็จแล้วครับ
ต้องเลิกจะมาเตรียมตัวมาอาบน้ำ
เตรียมตัวมา
คือสรุปแล้วคนที่มาปล่อยข่าวนี่เป็นผู้ไม่หวังดีแน่เพราะปล่อยข่าวขัดกับหลักวิถีชีวิตของศาสนาอิสลาม
ก็อาจจะเป็นแนวทางนั้นครับ แต่ผมจะให้คำตอบที่ชัดๆก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่ได้ชัดเจน
แต่ไม่รู้ว่าเขามีจุดประสงค์อะไร
ไม่รู้ใช่
ที่เขามาลือปล่อยข่าวลืออย่างนี้เราไม่รู้
คือเขาต้อง
ครับ
ชาวบ้านก็บางคนก็ระมัดระวังเหมือนกันนะ กลัวก็ได้เห็นข่าวออกแต่ไปที่นี่อะไร
อืม
ใช่ไหมมีแต่ข่าวแต่บ้านเรายังไม่มีก็โอเค
ข่าวดีแล้วอย่าให้มีครับช่วงนี้ก็ช่วยๆกันดูครับอย่าให้มี
คิดว่าบ้านเรานี้อาจจะไม่มีนะครับ ดูท่าทางก็ชาวบ้านก็ทำมาหากินตลอด ออกเช้าบ้างบางคนตี 2บ้างอะไร
อืมใช้ชีวิตตีสองปกติเหมือน
ใช่
ก็แสดงว่ายังถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างเข้มแข็งอยู่นะ ยังดูแลตัวเองได้
เพราะว่าเกิด ปัญหานิดๆน้อยๆคือส่วนมากกำนันช่วยแก้ไป
อืม